สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินค่ะพี่น้องค่ะ ไข่นกกระทาช็อตจ้ะพี่น้องเอ่ออันบ่แม่นไข่นกกระทาค่ะพี่น้องค่ะไข่ลูกนกกระทาช็อตค่ะพี่น้องค่ะเป็นลูกนะคะนี่ ได้มาทั้งหมดหกช็อตจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินกับเล็กค่ะพี่น้องค่ะไข่ลูกนกกระทาช็อตนะจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ะ เล็กเฮ็ดแบบอืม ใส่ ราดน้ำจิ้มเลยจ้ะพี่น้องจ้ามากับบรรยากาศฝนตกนะคะมื้อนี้ อืมราดน้ำจิ้มไป น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง ราดลงไปเลยค่ะ อืมพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บคักจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไข่ลูกนกกระทาช็อตเนาะบัดนี้ อืม ยกเลยบ่ค่ะสี่ลูก ซีมังกรลูกเลยค่ะพี่น้องค่ะ เล็กได้ผักแพรวมานำจ้ะพี่น้อง อืม มันจ้ะพี่น้องจ้ะมัน ตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยแบบแซ่บค่ะพี่น้องแบบกรึบกรึบกรึบเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม เมี่ยงผักเขาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ อืม บ้านเล็กฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ พี่น้องคะ มาจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ รสชาติจัดจ้าน เล็กสิแกะให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า ไข่ลูกนกกระทาเนาะค่ะ หืม บีบมุมลึดเลยค่ะ คำละหน่วยคำละหน่วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า ตัดกับผักแพรวจ้ะพี่น้อง ข้าวบ่เนาะค่ะ เรียกว่าบ่ข้าวค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บมันค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเลยค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ แซ่บพี่น้องพี่น้องแซ่บจ้ะต้องลองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พอดีคำค่ะพี่น้องอืม มาเด้อจ้ะ ผักแพรวตัดค่ะพี่น้องจ้า ตกจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ ไข่ลูกนกกระทาค่ะ เด็ดแห้งจ้ะพี่น้อง เมนูสดเนาะค่ะ กำลังฮิตกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำลังมาแรงเนาะ ไปทางใดมีแต่ช็อตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม มมลึดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ซอสสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มปากเต็มคำจ้ะ พี่น้อง ตะเปาะตะแปะ แล้วก็มุมลึดมุมลึดเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินหมดถาดนี้ยังบ่อิ่มจ้ะพี่น้องจ้า มันคักค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเบิดทุกคู่ทุกคนนะคะพี่น้องคะคำนี้ มะเขือเทศแบบหวานค่ะพี่น้องคะ หวานกรอบนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า ไข่นกกระทาเนาะค่ะไข่ลูกนกกระทาช็อตนะจ๊ะมื้อนี้ ผู้ใดมาคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเลขก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลขในเด้อค่ะพี่น้องคะ แนวใดก็อย่าทิ่มอย่าป้าเลขค่ะพี่น้องคะส่องน้อยๆนะคะเล็กซ่าส์พาจ๊วดจ้ะพี่น้องจ้าเล็กต้องกราบขอบคุณนั่น ผู้ที่เขามาให้กำลังใจเล็กหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เดี๋ยวเล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวัสดีจ้า